ในหมู่บ้านเล็กท่ามกลางทุ่งหญ้าและป่าโปร่งมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ เดียร์นา เธอเป็นเด็กที่สดใส ช่างพูด และรักการผจญภัยอย่างที่สุดเดียร์นาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในบ้านไม้ที่อบอุ่นพร้อมกับแมวลายสีน้ำตาลขาวที่ชื่อว่า ไอ้หวาน ซึ่งเป็นแมวแสนรู้และขี้อ้อน ทุกเช้าเดียร์นาจะปลุกไอ้หวานให้ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมด้วยกัน พวกเขาชอบเดินเล่นในทุ่งหญ้ากว้าง เดียร์นามักจะเก็บดอกไม้หลากสี ส่วนไอ้หวานก็จะกระโดดไล่จับผีเสื้ออย่างสนุกสนาน วันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังเพลิดเพลินกับธรรมชาติ ไอ้หวานก็หยุดกึกแล้วจ้องมองไปยังป่าด้านหน้าเหมือนมีบางอย่างอยู่ในนั้น เป็นอะไรหรือไอ้หวาน เดียร์นาถามแต่ไอ้หวานกลับเดินนำเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว เดียร์นาไม่มีทางเลือกจึงต้องตามมันไป ภายในป่าเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และเสียงนกร้อง เดียร์นาเดินตามไอ้หวานไปจนถึงลำธารใสที่มีสะพานไม้เก่าๆพาดผ่านที่นั่นเธอพบลูกกระรอกตัวเล็กที่กำลังพยายามจะปีนขึ้นจากน้ำ ไอ้หวานนั่งอยู่ใกล้ๆส่งเสียงเหมือนจะบอกให้เดียร์นารีบช่วย เดียร์นารีบก้าวไปจับลูกกระรอกขึ้นมาและวางมันลงบนพื้นหญ้า ไม่ต้องกลัวนะเจ้าตัวเล็ก เธอพูดเบาๆลูกกระรอกตัวน้อยมองเธอด้วยดวงตาใสแจ๋ว ก่อนจะวิ่งหายเข้าไปในพุ่มไม้ เก่งมากไอ้หวาน เดียร์นาลูบหัวแมวของเธอด้วยความเอ็นดู ไอ้หวานตอบกลับด้วยการคลอเคลียขาของเดียร์นาอย่างน่ารัก การผจญภัยในป่าวันนั้นไม่ได้จบแค่นั้น เพราะขากลับบ้านเดียร์นาและไอ้หวานได้เจอต้นไม้ใหญ่ที่มีโพรงอยู่ด้านล่าง เดียร์นาสอดมือเข้าไปและพบกับกล่องไม้เล็กๆ เมื่อเปิดดูเธอพบว่ามันเป็นกล่องเมล็ดพันธุ์ดอกไม้หลากสี พร้อมจดหมายเก่าๆที่เขียนว่า จงปลูกสิ่งดีงามเพื่อให้โลกนี้สดใสขึ้น เดียร์นากลับมาบ้านพร้อมกล่องเมล็ดพันธุ์ เธอตัดสินใจชวนพ่อแม่และไอ้หวานมาช่วยกันปลูกดอกไม้ในสวนหลังบ้าน วันเวลาผ่านไปสวนของเธอก็กลายเป็นแหล่งพักผ่อนที่สวยงาม มีดอกไม้หลากสีบานสะพรั่งและกลายเป็นที่อยู่ใหม่ของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ในหมู่บ้าน ไอ้หวานยังคงเป็นคู่หูของเดียร์นาที่ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ พวกเขายังคงผจญภัยและสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันทุกวันเรื่องราวของเด็กผู้หญิงและแมวที่แสนพิเศษนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักการดูแลธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตรอบตัวด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรัก